สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เสนอรายการ คุยกันวันละเรื่อง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการคุยกันวันละเรื่องนะคะ รายการที่จะมาพบกับคุณผู้ฟังค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เครือข่ายเพื่อการศึกษาและเครือข่ายอีก 10 สถานีนะคะ รายการนี้ค่ะสร้างสรรค์โดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วันนี้ดิฉันกุณธิดาสายพรหมค่ะ เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับรองศาสตราจารย์ ดร.กัมปนาท ภักดีกุลค่ะ
สวัสดีครับนานๆเราจะเจอกันทีนะครับคุณชาย
ค่ะ
ช่วงนี้เราก็คงจะต้องแสดงความเสียใจนะครับกับเหตุการณ์ ภัยพิบัติสึนามินะครับแล้วก็ เหตุการณ์ร้ายๆที่เกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น นะครับรายการทาง สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาเนี่ยคงจะไม่พูดเรื่องนี้เลยคงไม่ได้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าแม้เมื่อเหตุการณ์ผ่านไป2 สัปดาห์กว่าแล้วเนี่ยนะครับ ก็การฟื้นฟูหรือว่า after shock ต่างๆยังมีตามมาเสมอทำให้เราต้องระมัดระวังตัวนะครับแล้วก็เหตุการณ์เดียวกันนี้นะครับในเรื่องของแผ่นดินไหวเนี่ย ในเมื่อมันเป็น Ring of Fire นะครับก็คือวงแหวนแห่งไฟเนี่ยมันก็สามารถที่จะเกิดไปรอบๆนั้นได้อีกนะครับในภูมิภาคของเราก็ยังมี ทางแถบ ที่มีโอกาสจะเกิดเหมือนคราวที่แล้วนะครับเช่นแถบอินโดนีเซียนะครับแถบ ออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับแล้วก็โยงขึ้นไปถึงไทเปไต้หวัน ญี่ปุ่นนะครับฟิลิปปินส์นะครับ แล้วก็ทางด้าน แปซิฟิกนะครับทางด้าน อเมริกาใต้นะครับอเมริกาทางตะวันตกทั้งหมดทั้งแถบเลย ก็เป็นที่น่าเสียใจไปตามๆกันนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็มี บทเรียนให้เราทราบแล้วหลายท่านก็ได้พูดไปแล้วนะครับว่า เพลทที่มัน เขยื้อนตัวนะครับแล้วมันก็ขยับ ในใต้ดินเนี่ยนะครับ ในเรื่องของทางธรณีวิทยานั้นเนี่ยมันทำให้เกิดคลื่นสึนามิขึ้นมานะครับก่อตัวของคลื่นสึนามิและคลื่นสึนามินี่เองนี่ก็ พัดเข้าถาโถมที่เซนได ของญี่ปุ่นแล้วก็จังหวัดโดยรอบทั้งแถบเลยเนี่ยต้อง มีความเสียหายกันไปตามๆกัน สาเหตุเราคงไม่พูดแล้วนะครับเพราะทาง
ค่ะ
โทรทัศน์เองทางสถานีวิทยุต่างๆคงพูดไปหมด นะครับ เหตุการณ์ผ่านมา2 สัปดาห์เรามาดูสิครับว่าถ้าเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยครับมันเกิดขึ้นใน ภูมิภาคของเราหรือว่า ในจังหวัดใกล้เคียงนะฮะซึ่ง ขอเรียนให้ทราบว่าในประเทศไทยเรานั้นนะครับก็โอกาสที่จะเกิดเนี่ยยากมาก เพราะว่าไม่ได้อยู่ในแนวของวงแหวนแห่งไฟนั้นนะครับ
ค่ะ
น้องชายครับ
ค่ะ
ก็เขาบอกว่าเขามีคู่มือการปฏิบัติตัวเวลาฉุกเฉินช่วงแผ่นดินไหวนะครับช่วงแผ่นดินไหว เรามาดูกันที่ครับว่าเขา ให้ข้อมูลกันให้ความรู้กับประชาชนเขาอย่างไรนะครับของเราเองก็รู้ไว้ใช่ว่านะครับ เขาบอกว่าของที่ควรจะมีติดตัวเนี่ยอันดับแรกเลยเงินสดครับน้องชาย
ค่ะ
เงินสดนี่ทำไมถึงต้องมีครับ
เวลาเราแบบข้าวของก็หายากเงินก็สำคัญใช่ไหมคะ
ครับเพราะว่ามันใช้บัตร ATM ไม่ได้ครับตอนนั้นน่ะ
อืมค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะว่าเรามีบัตร
ค่ะ
ATM แล้วไปกดเครื่อง ATM ไหนก็ไฟฟ้าดับไปหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นเงินสดจึงเป็นสิ่งสำคัญขึ้นมาในยามฉุกเฉินนี้นะครับเราควรจะมีเงินสดสำรองไว้
อืม
ในตัวบ้างนะครับไม่ใช่พกแต่บัตรเครดิตทั้งหมดเลยนะฮะ อันที่สองเนี่ยที่สำคัญนะครับก็บอกว่าบัตรประจำตัว นะครับหรือบัตรคนต่างด้าวในกรณีที่ลูกหลานของท่านไปเรียนในพื้นที่ซึ่ง อยู่ในเขตที่ปลอดภัยต่างๆเนี่ย บัตรประจำตัวหรือบัตรคนต่างด้าวเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรครับ เพื่อที่จะบอกเราหรือบอกใครๆว่าเราเป็นใครครับ
ค่ะ
ในกรณีที่เราพูดไม่ได้หรืออยู่ในภาวะคับขันซึ่งไม่สามารถที่จะ
อืม
อ้าปากออกนะครับแล้วก็บอกว่าเราเป็นใครมาจากไหนบัตรประจำตัวหรือบัตรคนต่างด้าวที่ติดตัวเนี่ยแหละครับ
ติดต่อ ค่ะ
นะครับจะเป็น สิ่งที่สำคัญที่บอกเรานะครับ นอกจากนี้นะครับในประเทศญี่ปุ่นเองเนี่ย ก็จะต้องมีบัตรประกันสุขภาพของเขานะเพราะว่าในกรณีที่ฉุกเฉินเนี่ยบัตรประกันสุขภาพ พวกเรานอนขยับตัวไม่ได้นะครับเขาสามารถที่จะส่งเข้าโรงพยาบาลนะฮะ แล้วก็ใช้บัตรประกันสุขภาพนี้นะครับได้ทันที โดยไม่ต้องเกรงว่าจะไม่มีเงิน จ่ายนะครับเพราะพวกนี้เขาจะมีค่าประกัน
ค่ะ
สุขภาพอยู่นะฮะนอกจากนี้นอกจากประเทศญี่ปุ่นและประเทศอื่นๆนะครับที่ อยู่ในขณะของแนวแผ่นดินไหวก็เช่นกันนะครับถ้ามีบัตรประจำตัวคนไข้บัตรสุขภาพอะไรเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะติดตัวไปด้วยนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับน้องสายครับเรื่องของน้ำดื่มครับน้ำดื่มเนี่ย
ค่ะ
อย่างน้อยๆในพื้นที่ที่ควรจะ ที่เป็นที่ super safe ของเราหลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวนะครับก็คือเรื่องของน้ำดื่มเพราะว่า อย่างน้อยๆเนี่ยคนเราเนี่ยก็ต้องดื่มน้ำถึง3 ลิตร ต่อคนต่อวัน
อืม
นะครับ3 ลิตรต่อคนต่อวันมีเผื่อไว้นะครับในกรณีฉุกเฉิน นะฮะ อาจจะดื่มไม่ถึง3 ลิตรถ้าเผื่อกรณีที่เราติดอยู่ในห้องมืดจริงๆนะครับเราคงจะต้อง ค่อยๆดื่ม นะครับในการที่ก่อนที่คนจะมารับตัวหรือว่ามาช่วยเหลือได้ทันนะครับ ต่อไปก็คืออาหารสำรองอาหารสำรองไม่ว่าจะเป็นเครื่องกระป๋องขนมอะไรต่างๆนะครับพยายามที่เราหิวขึ้นมาเนี่ยนะครับสิ่งเหล่านี้ก็เราเดินไปไหนไม่ได้สมมติเราติดอยู่ในห้องมืดสักห้องหนึ่งเนี่ยนะครับ ท่านผู้ฟังลองจินตนาการตามนะครับอาหารเครื่องขนมสำรองเครื่องกระป๋องต่างๆก็ยังพอช่วยเราได้ประทังชีวิตไว้ได้ก่อนที่คนจะมาเจอนะครับ เรื่องที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของ มือถือ
ค่ะ
พร้อมที่ชาร์จด้วยนะครับ ที่ชาร์จแบตเตอรี่ยามฉุกเฉินเดี๋ยวนี้ไปที่ไหนนะครับตามท้องไร่ท้องนาชาวสวนชาวไร่มีหมดแล้วครับมือถือ ติดตัวกันหมดนะครับแล้วก็มีเครื่องชาร์จเนี่ยที่สำคัญนะครับในยามฉุกเฉินที่จะต้อง เตรียมตัวเอาไว้นะครับสงสาย
ค่ะ
ต่อไปเลยนะครับเรื่องทิชชู่นะครับกระดาษทิชชู่อันนี้ก็สำคัญนะครับ ถ้าจริงๆแล้วจัดไว้เป็นแพ็คเลยก็ดีนะครับเรื่องพวกนี้ นะ
อืมค่ะ
ผ้าขนหนูฮะ ผ้าขนหนูกรณีที่เกิดควัน
ค่ะ
นะครับเกิดอะไรขึ้นมาเราสามารถที่ใช้ผ้าขนหนูเนี่ยชุบน้ำแล้วก็ ปิด จมูกเราไว้ไม่ให้ควันต่างๆมันเข้ามา ได้ง่ายนะครับเราจะพอหายใจได้บ้างนะครับ ไฟฉายจำเป็นนะครับเพราะมันไฟมืดนะ ดับทั้งเมืองเลยนะครับก็
ค่ะ
ไฟฉายสักกระบอกหนึ่งพร้อมถ่านนะครับ
ค่ะ
และอีกอันหนึ่งคือ วิทยุนะครับถ้าเป็นวิทยุทรานซิสเตอร์ครับมีถ่านไฟฉายเตรียมสำรองไว้ก็จะดีนะครับเพราะว่าลักษณะแบบนี้เนี่ย ไม่มีแล้วครับวิทยุ ไฟฟ้าสื่อสารถ้าใช้ไฟฟ้าได้ก็ดีถ้าใช้ไฟไม่ได้ใช้ถ่านสำรองอย่างน้อยเราจะได้ทราบข้อมูลว่าออกขณะนี้ใครอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเราโทรศัพท์มือถือออกได้ก็ดีไปถ้าโทรออกไม่ได้เนี่ย ในช่วงต้นๆถ้ายังติดต่อสื่อสารไม่ได้ต่อไปอาจจะติดต่อมีคนโทรเข้ามาหาเราก็ได้ เป็นไปได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เขาบอกให้มีร่ม ในกรณีที่พื้นที่ที่เป็น น้ำชื้นแฉะนะครับฝนตกหนักก็คงจำเป็นอันนี้กรณีคงจะไม่ได้ติดอยู่ในอาคาร
ค่ะ
แต่ว่ากรณีที่ไม่มีที่อยู่อาศัยนะฮะ เสื้อหนาว หรือเครื่องป้องกันความหนาวต่างๆนะครับเสื้อหนาวเครื่องป้องกันความหนาวต่างๆนะครับก็ จำเป็นอยู่ดีนะครับในพื้นที่ที่เป็น พื้นที่แผ่นดินไหวแล้วก็อากาศหนาวมาก อย่างเช่นที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับจำเป็นนะครับขณะนี้ที่ขาดแคลนกันที่สุดก็คือเรื่องของน้ำ นะครับเรื่องของน้ำเรื่องของเสื้อหนาว นะครับ เพราะว่าอากาศหนาวนะครับฮีเตอร์หรือเครื่องทำความร้อนต่างๆไม่สามารถ ทำความร้อนได้ เวลาหนาวมากๆนี่คนตายได้นะครับ
ค่ะ
เราคงจะนึกไม่ถึงเพราะว่าเราอยู่ในประเทศของเรานะแต่ประเทศเมืองหนาวเนี่ยถ้าเขา คนเราเนี่ยอยู่ในความหนาวสัก2 องศา3 องศา4 องศานานๆนะแล้วกลางคืนนะครับ
ก็แย่เหมือนกันนะ
เช้า โอ้ทนไม่ไหวแล้วครับ
ค่ะ
มันคงจะ อยู่ได้ไม่กี่วันนะครับคงจะต้องเป็นไข้เป็นหวัดหนาวตายนะครับ ถุงมือนะครับถุงมือนี่ก็สำคัญเพราะว่าเป็นการปกป้องนะครับความอบอุ่นของร่างกายนะครับ ทั้งถุงมือถุงเท้าเนี่ยนะครับ มันสำคัญนะครับในเขตหนาวนะครับในเขตหนาวแล้วก็ถุงมือเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราจะช่วยเราได้หลายเรื่องในการหยิบจับของเศษไม้เศษหินเศษแก้ว นะครับที่มันหล่นตกอยู่ นะครับในบริเวณ บ้านหรือบริเวณที่เราจะต้องเดินไป นะฮะตามตำราก็บอกให้มีหน้ากากด้วยครับ
อืมค่ะ
หน้ากากเพื่อป้องกันความหนาวหรือเพื่อไม่ให้สูดควันเข้าไปแต่จะใช้ผ้า ชุบน้ำที่ผ้าขนหนูเล็กๆนะครับชุบน้ำปิดก็นี่ก็พอใช้ได้นะครับ
ผ้าขนหนู
ถุงขยะ นะครับ ถุงขยะอย่างน้อยๆก็เก็บ เศษอะไรต่างๆที่เราทานแล้วเนี่ยเพราะว่า
ที่อ๋อค่ะ
อย่าลืมว่าในส่วนต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะก่อให้เกิดมลภาวะขึ้นได้ในช่วงที่เราอยู่สมมุติเราอยู่ในที่แคบๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สมมติอยู่ในห้องถ้าอยู่สักเป็น10 วันเนี่ย
อืมค่ะ
เศษอาหารเศษอะไรที่กินอยู่เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เราแย่ไปเองด้วยนะครับรวมถึงการขับถ่ายต่างๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นได้เพราะเราเองก็ต้องขับถ่าย
และในส่วนของยารักษาโรคล่ะคะควรที่จะมีพกติดตัวไว้ไหมคะ
ครับ มี ด้วยครับยารักษาโรคโดยเฉพาะยาประจำตัว
ค่ะ
นะครับยาประจำตัวซึ่งเราเองเนี่ยมีโรคประจำตัวอะไรอยู่หรือยาอะไรอันนี้ต้องพกติดตัวอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เวลาเดินทางไปไหนมาไหนใช่ไหมครับ นี่ก็กลับมาถุงขนาดใหญ่ๆเนี่ยเขาบอกว่าบางทีเราใช้แทนถังน้ำได้เวลาฉุกเฉินนะฮะ
อืมค่ะ
สมมติว่ามีถุงอยู่แต่ว่า ยังไม่ได้ใส่อะไรนะครับถุงยังสะอาดอยู่แล้วมี น้ำหรือมีอะไรมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้เวลาฉุกเฉินนะถุงขนาดใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ ใช้น้ำก็ได้หรือว่ารองน้ำที่มันรั่วเข้ามาใช่ไหมฮะ อยู่ถุงถึงห้องเราอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะใช้ได้ นอกจากนี้นะครับก็ยังมียาง หนังสติ๊กนะครับ ยางเส้นนะครับยางสัก 5-6 เส้น
ค่ะ
กรณีฉุกเฉินผ้าห่มพูดไปแล้วนะครับ
ค่ะ
กระดาษหนังสือพิมพ์บางส่วนนะครับอาจจะมีใช้ได้หลายอย่างหลายประโยชน์เหลือเกิน
ค่ะ
นะครับ
ซึ่งของเหล่านี้เราก็ต้องเตรียมพร้อมด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผม
ก็เก็บไว้เป็นแบบ เวลากรณีฉุกเฉินเราก็ใส่กล่องไว้เลยเวลาฉุกเฉินเราก็หยิบทั้งกล่องนั้นมาเลยได้
ใช่ครับแล้ว
ค่ะ
ยังมีเวลาอีกสัก 2-3 วินาทีแล้วครับ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะอาจารย์คะ
รูปถ่ายของครอบครัวนะครับนกหวีด เพื่อส่งสัญญาณว่ายังมีชีวิตรูปถ่ายครอบครัวนี่ยืนยันว่าหาครอบครัวเมื่อพลัดพรากจากกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ผู้หญิงสำหรับผู้หญิงก็คงต้องมีผ้าอนามัย
ค่ะ
นะครับอันนี้แหละครับก็เป็นเบื้องต้นนะครับที่สามารถที่จะต้องเตรียมตัวไว้ได้นะครับ
ถือว่าครบถ้วนเลยในคู่มือการปฏิบัติตน <laughs> เมื่อเกิดแผ่นดินไหวที่อาจารย์บอกมาอุปกรณ์นี้ครบถ้วนในการที่จะดำเนินชีวิตอยู่ได้ในช่วงระยะเวลาที่เกิดเหตุการณ์นะคะ
ครับผม
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะรองศาสตราจารย์ดร.กัมปนาท ภักดีกุลค่ะอาจารย์ประจำคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเป็นอย่างสูงนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>